เฮ้ยอากาศดีดีบอกการมาปั่นจักรยานแบบนี้ที่สุดเลยอ่ะนี่เราไม่ได้มาปั่นนานแค่ไหนแล้วอ่ะใช่ไหมพี่ว่า ทำไมทำหน้างั้นนะ
อืมพี่อาวาจะชวนหนูออกมาขี่จักรยานทำไมคะเนี่ยดูสิอากาศก็ร้อนเหงื่อแตกไปหมดแล้วอีกอย่างเราขี่จักรยานไปกี่รอบแล้วเนี่ย
หืมทำมาเป็นบทออกมาข้างนอกมันเถอะวันๆอ่ะนะเอาแต่อยู่บ้านนอนดูการ์ตูนดูกินขนมมือนั่นแหละเดี๋ยวก็ได้อ้วนเป็นหมูหรอก
อืมไม่เอาอ่ะออกกำลังกายเหนื่อยแต่นานดูนานดูการ์ตูนกินขนมอยู่บ้านสบายกว่าตั้งเยอะไปแล้ว
เอ้าอะไรเนี่ยโอ๊ยน้องใครนี่จริงๆเลย
พี่พี่เดี๋ยวเข้าไปดูการ์ตูนลาก่อนนะ
วีว่า รีบวิ่งเข้ามาไปดูการ์ตูนจะถอดรองเท้าเกินกาดอีกแล้วเนี่ยไม่เก็บเข้าที่อีกแล้วแค่เก็บรองเท้าแค่นี้มันยากอะไรไงคะพี่ว่าโอ๊ยวีว่านี่จริงๆเลย รอด้วย
ผัดกุ้งกันกุ้ง lobster แล้วก็ใส่ข้าวนี่ หนึ่งสองสามชา ขนมปังปิ้งค่ะ
วีว่า เรื่องของเล่นอีกแล้วไปนั่งกันเปล่าพี่จะไปสนามเด็กเล่นกัน
ใช่
เฮ้ยสนามเด็กเล่นเหรอคะไปไปไป
ไปไปไป เอาวีว่าไปไปไหนอะแล้วของเล่นอะ
เออนั่นดิ
เอาพี่พี่มาเก็บหน่อยค่ะ
เอา โอ้ยพี่ว่าอีกทุกทีเลยกลับมาเก็บของเล่นก่อน
โอ้ยพี่ว่าไม่เก็บของเล่นอีกแก
น้องเรานี่มันจริงๆเลย
อ้าวดีใจมาแล้วจ้า
โอ้ย
เก็บไปยัง
ทำเหมือนไม่เคยเล่น นั่นแหละ
จริง
แม่ อุจายา
ดูดูดูทำ
อุจา
เฮ้ย โอ้ยนี่วีว่าเสียงดังทำไมเนี่ยฮะเงียบๆหน่อย
เฮ้ยไม่สนใจหลักแม่
อะไรของเขา
เด้ ทำแบบหนูได้เปล่าชา
โอ้ยนี่เธอพี่โตกันแล้วนะไม่ได้เด็กเหมือนนี่ว่าเขาไม่ทำกันหรอกแบบนั้นน่ะ
จริง
อ้าวพี่พี่พูดแบบนี้แสดงว่าอ่อนสิ พี่อ่อน
นี่น้องว่าเราสองคนเนาะ
นั่นดิ
แบบนี้มันยอมไม่ได้นะพี่เปา
จัดการเลยวะ
เอ้ คิดเหมือนเขาปะล่ะ
แน่นอน
หนูก็คอแห้งขึ้นมาเลยอ่ะ
โอ้ต้องกินน้ำ
เออ
ขอโทษพี่ว่าพี่พี่ว่าไม่ได้ตั้งใจ
นี่อะไรเนี่ยจงใจแกล้งหนูใช่ไหมเนี่ยปากแบบนี้เลย
บ้าตั้งใจแกล้งอะไร
ปากไว้ก่อนนะเอามานี่เลยโอ๊ยไม่ได้ไม่ได้ พี่จะดูนะ เฮ้ยพี่นี่ดูไม่ทันละ
เฮ้ยวิว่า วิว่าวิว่า เฮ้ยพี่วาวหัวเราะกระแทกต้นไม้ทำไงดีอะ
ว่าเขาว่าตอนนี้เรารีบพาน้องกลับบ้านก่อนดีกว่า
โอเคโอเคเอาขึ้นเอาน้องขึ้นหลังเขาแล้วกัน
ไปวะกลับบ้าน บ้าน
ว้าวเร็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 ว วีว่า วีว่าวีว่าตื่นแล้วเป็นยังไงบ้าง
วีว่าโอเคไหมอะเจ็บตรงไหนอะ
ใช่เจ็บตรงไหนหรือเปล่าโอเคหรือยังวีว่า
วีว่า
วีว่า
มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ทำไมหนูถึงมานอนอยู่ตรงนี้ล่ะ
วีว่านี่หนูจำเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไม่ได้เลยเหรอ
จำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
ก็เราไปเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยกันไงแล้วหนูอ่ะก็เผลอวิ่งไปชนต้นไม้หัวก็เลยแตกแล้วก็นอนสลบมาสามวันสามคืนแล้วเนี่ย
อืมใช่
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองค่ะ งั้นพี่ๆก็คอยดูแลหนูมาตลอดสามวันสามคืนเลยเหรอคะ
ใช่นะสิถ้าไม่ใช่พี่ๆแล้วจะเป็นใครล่ะ
อืม อืม
งั้นหนูขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะที่ดูแลหนูมา
พูดของแปลกๆเออ ช่างก่อนนะ วีว่าแล้ววีว่าหนูหิวหรือเปล่า
หิวค่ะ
ถ้าหิวใช่ไหมงั้นหนูเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวหนูไม่ได้กินข้าวไหนแล้วนี่เนาะไปไปกินข้าวกัน
อืม ใช่ไปไปไปกินข้าวกัน
ไปกันเถอะ ไปว่าไปกินข้าวกันเร็วๆ วีว่า นี่หนูทำอะไรอ่ะ
อ๋อ พับผ้าค่ะ คุณแม่เคยสอนหนูไว้ว่าถ้าตื่นนอนจะต้องพับผ้าห่มให้เรียบร้อย
เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าน้องแปลกแปลกจริงด้วยว่ะ เออ เออ เออพับเสร็จแล้วใช่ไหมพี่ว่า
ค่ะ
เอองั้นฉันไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ
อ่ะ เออนั่นสิน่าจะหิวมากแล้วอะ
ค่ะ ไปกันค่ะ
มามากินข้าวกันเลยดีกว่า วันนี้มีของโปรดไว้เลยนะปลาสามร
ใช่แล
สอยู่ว่าไม่ได้กิน้มานานใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพี่ว่าตักให้ขอแบบตัว
ว
กินอะไรดี
ใหญ่ๆเลยอ่ะ
กินไม่ก่อน
เอ๊ะ พี่วาวคะ หยุดก่อนค่ะพี่วาว ถ้าจะตักกับข้าวก็ใช้ช้อนกลางสิคะพี่วาว
อ๋อ ช้อนช้อนกลางอ๋อ พัน ยัง
เฮ้ย
โอ้ยเพลงโปรด
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลง
พี่ คะเวลากินข้าวเราห้ามร้องเพลงค่ะ
ให้ใจ
ไม่งั้นจะได้แฟนแก่ค่ะ
โอ้ย
รักเธอแล้วใจก็มีเสียงเพลงและใจเพลงมันเล็กลงไป อื
อื
ม
ม
ไม่ร้องอ่ะ
อืมโอเค อืม
แปลกจริงว่ะพี่วาวใครวะเนี่ยไม่ใช่น้องเราอ่ะ อืม กินข้าวเงียบๆนะเนาะ
เออ ไม่ร้องเพลงดีกว่า
ไปทุกคน let's go to ให้อาหารปลา
ไปให้อาหารปลาให้อาหาร
ไปดีกว่า ว้าว ว้าวว้าวว้าว ว้าวสนุกจริงว้า
โอ้ยพี่พี่คะทำไมขับรถเร็วกันแบบนี้อ่ะแถมยังสายไปสายมาอีกอ่ะ
โอ้โหพี่ว่าแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเร็วที่ไหนคะแบบเนี้ย
พี่พี่รู้ไหมคะว่าขับรถเร็วแบบนี้มันอันตราย พี่พี่โตกันแล้วทำไมไม่รู้จักหัดระวังกันบ้างเลย
ฮะ ว้านี่ใช่น้องเราคนเดียวปะเนี่ยใครมาเข้าสิงเนี่ยฮะไม่รู้ไม่รู้โคตรแปลกอ่ะอยู่ก็มาเวสอนฉันงงเลยเนี่ยเออนั่นดิ
ว้าวยาวจ้าใหญ่ค่ะ ว้าวสนุกที่สุดในโลกเลย ความเร็วกับวิวาที่มันเป็นของคู่กัน
เออ เออโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่สองคนระระวังก็ได้
ดีแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ไปให้อาหารปลากันดีกว่าใช่ไปกัน
เร็วหยุดค่ะหยุดหยุด โอ๊ยเกือบไปแล้วไม่ล่ะเจ้ามด
อะไรพี่อะไร
นี่เฮวาเกือบเหยียบเขาแล้วนะคะ
ฮะ มดเนี่ยนะ
อืมก็ใช่นะสิคะพี่วากับพี่วาวรู้ไหมว่ามดเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้พี่วาจะไปทำร้ายชีวิตเขาไม่ได้ค่ะ
เออ
อ๋อ
เออ
อ่าอืมขอโทษนะจ๊ะเจ้ามด ไปไปให้อาหารปลากันดีกว่าค่ะ
ว้าน้องเนี่ยไปเร็วมากอะเนี่ยโอ้ใช่ดิหืมโคตรจะไม่เหมือนคนเก่าอะนี่ใครวะเนี่ย
ไปให้อาหารปลาดีกว่า พี่พี่ๆมาเร็วๆสิคะมาให้อาหารปลาด้วยกัน
โอเคโอเคโอเค
มาได้ค่ะ
อ่า อ่า อ่าแบ่งแบ่งแบ่ง ย่า แข่งกันใครเยอะแข่งกัน
ได้เลย
อ่ะหนึ่งสองสาม
อย่า
ย่า เอา one two one two three go ฉันมีเพียงอมยิ้มโอ้ มอบให้เธอ
พี่พี่ๆคะเวลาขับรถห้ามร้องเพลงค่ะ
เป็นสัญญาแทนใจ อ๋ออ๋องั้นพี่ไม่ร้องก็ได้
อืมห้ามร้องเพลงนะคะ
เฮ้ย อะไรตกใจ ดูดิตอนเนี้ยที่กรุงเทพอ่ะมีงานเซเว่นทีป๊อปฮะจริงเหรอจริงรู้เลยไหนไหนไหนเนี่ยดูดิ
เนี่ยดูดิเสียดายอ่ะ
โอ้ยไม่บอกไม่ยอมมาหอมมาอุ้ยดูดูพี่ของขายด้วย
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
พี่พี่คะพี่พี่ได้ยินกันไหม
เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้
พี่วาพี่วา
พี่ก็อยู่
พี่วาคะ
อดไปมันจะ
เฮ้ยพี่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 คะ
โอ้ยโอ้ย พี่ว่ารู้โอ้ รักเขา
โอ้ยหัวเขาโอ้ย โอ้ยปวดคอเจ็บคอ
โอ้ยหลักเขา
โอ้ยพี่ว่าขับรถภาษาอะไรนะทำไมไม่มองทางเลยเนี่ย
โอ้โหโทษเขาได้เหรอพี่วาวช่วยเขาดูโทรศัพท์นั่นแหละพี่วาว
โอ้ ไม่ได้ผิดสักหน่อยอ่ะ
พี่พี่ขับรถภาษาอะไรของพี่เนี่ยขับรถชนอย่างนี้ได้ไงอ่ะดูสิหัวหนูน่อยหมดเลยอ่ะกลับบ้านไปเดี๋ยวจะฟ้องแม่
เฮ้ย พี่วาว พี่วาว อย่าบอกนะว่า น้องเราคนเดิมกลับมาแล้วอ่ะ พี่คิดถึงพี่วาวมากเลย ใช่พี่ก็คิดถึงพี่วาวเหมือนกันพี่ขอโทษนะพี่วาวเออพี่ขอโทษ
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียง